กลับมาอีกครั้งสำหรับคนที่หลงรัก Philodendron gloriosum ก้านกลม หน้าไม่เรียบเนียนมีริ้วรอยตีนกายับเยินแบบนี้ เราจะย้อนกลับไปดูนะครับว่าก่อนจะมาเป็นหน้าที่ถ่ายทำเมื่อวันนี้เองนะครับ วันที่ 3 เมษายน เขามีหน้าตาเป็นอย่างไร รอยยับยับ ไว้เวนสีขาวๆเต็มพืชแบบนี้ มีความยาวก็ 20 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ ผมก็ปั้นตัวนี้มาเป็นเวลานานหลายปี ไม่มีการอบในโรง EVAP ต่างๆนะครับ ก็ใช้เวลาให้เขาอยู่กับสภาพแวดล้อม ในแถบจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ของประเทศไทยนี่เอง เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ ต่อยอดไปเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมในแถบ เขต กรุงเทพมหานครและรอบปริมณฑลต่างๆได้อย่างสบายนะครับ เอาไปประดับบ้านเรือน โดยไม่มีปัญหาใดๆ นี่ก็ถือว่าเป็นลายยับยับใบเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นทุกใบนะครับ ผมก็จะปั้นตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นอีกยอดนะครับที่ผมยก มาแล้วก็ เริ่มมีการรอยยับเยินแบบต้นนี้แล้วนะครับ นี่คาดว่าใบต่อไป ก็จะใหญ่ขึ้นทวีความใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยใบก่อนหน้าที่จะแสดงหน้าชัดๆนะครับ ฟอร์มจริงๆก็จะ เริ่มมีรอยยับให้เห็น นี่ ถัดจากใบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หน้าก็จะยับ ก็จะมีริ้วรอยขาวๆโพลนๆทุกใบและมีขนาดใบใหญ่ขึ้น และทีนี้ผมจะนำใบเจ้าฟอร์มลิกาเล่นะครับ ที่อยู่ข้างๆกันอยู่คนละกระถางนะครับ จะมีแสงออร่ารอบๆแกนกระดูกกลาง นี่ก็เป็นใบใหม่นะครับ เพิ่งจะคลายตัวเมื่อวันนี้เองนะครับ วันที่ 3 และทุกใบของเจ้าลิกาเล่ฟอร์มนะครับ จะมีสีเขียวไม่มีความชมพูเลย ใบก็จะออกโทนเขียวๆมากกว่า ถ้าเป็นกอริก้านกลมที่อยู่ในสวนนะครับ ก็จะมีสีชมพูทุกใบนะครับ หลังชมพูทุกใบ ยกเว้นใบนี้นะครับ กระถางนี้ไม่มี นี่เรามาย้อนดูพัฒนาการนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมของเจ้า Gloriosum ก้านกลมกระถางนี้ ผมได้มาในนาม ซีบ้าติดแท็กมานะครับ ผมก็จะใช้ชื่อนี้ อยู่บ้าง ก็ถือว่าเป็นที่เข้าใจกันนะครับ อาจจะไม่ใช่ฟอร์มจริงๆ ทีนี้มาชมเจ้ากระถางเล็กที่ผมยกยอดไปจะมีใบอ่อน แบบนี้นะครับ สีออก ขาวๆชมพูชมพู ระเรื่ออ่อนๆ ช่วงต้นของคลิปผมก็นำไปเปรียบเทียบไปเทียบเคียงให้ชมแล้วนะครับ ที่อยู่ด้านบน นี่ก็เป็น วันที่ 30 มีนาคมนะครับ ก่อนจะเป็นใบแบบนั้นก็ต้องผ่าน ใบลักษณะแบบนี้หลังชมพูน่ากินม้วนเป็นโรแบบนี้นั่นเอง นี่เส้นกระดูก กลางนี่ขาวจั๊วอมชมพูทีเดียวค่อนข้างใหญ่ ครับพลิกไปก็จะเป็น หลัง pink black สมัยก่อนนี่นะครับผมให้ดู tag นะครับ ยืนยันว่าได้ใบนามซีบราแต่ก็อาจจะไม่ใช่นะครับ เราก็รอดูพัฒนาการว่าฟอร์มจริงๆต้นใหญ่ๆจะเป็นอย่างไร นี่ ต้นนี้ผมยังไม่ได้แบ่งจำหน่ายนะครับจะขอศึกษาไปเรื่อยๆครับเส้นขาวๆมีอยู่ทุกจุดของใบนะครับ ก็จะแสดงผลของ เส้นกระดูกรองที่ ยิบย่อยเป็นสีขาวๆยิบๆนะครับเป็นเส้นแถบขึ้นไป บางคนก็จะลงรักฟอร์มแบบนี้อันนี้เป็นใบแก่ที่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ใบค่อนข้างผ่านมรสุม แล้วทีนี้เปลี่ยนมาชมฟอร์มลิกาเล่หรือ regal form เทียบให้ชมสลับกันไปมานะครับ ทุกคนจะได้แยกแยะกันออกบางคน อาจจะไม่ได้สังเกต ผมก็ได้ทำภาพนิ่งเอาไว้ใน Pinterest ใน Instagram ใน Facebook ทุกคนเข้าไปชมได้นะครับไป save และถัดจากนี้ผมจะนำต้นในกระถางอื่นๆนะครับ ในฟอร์มปกติทั่วไปเป็นก้านกลมกอลิ ที่ได้มาก็จะมีเส้น ไม่เหมือนกับ ต้นแรกๆที่ผมนำมาให้ชมนะครับ อาจจะ คลี่ใบออกมาให้ชมนะครับว่าเขามีหลังชมพูทุกใบ แล้วก็ไปลองย้อนกลับไปดู ผมทำคลิปเกี่ยวกับกอลีไว้มากมาย ถ้าคนสนใจอยากเก็บก็เริ่มจากฟอร์มธรรมดา silver ธรรมดาแล้วค่อยขยับไปเป็นฟอร์มอื่นๆวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ